สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง พายุหมอกจ้า พาพี่น้องไปเก็บเห็ดขึ้นเขาจ้าขึ้นเขาเก็บเห็ดกันจ้า ถ่ายจากระเบียงพี่น้อง หมอกเต็มจ้า พี่น้องมาฮอดป่าเห็ดแล้วจ้า เบิ่งป่าเห็ดมื้อนี้พี่น้อง พี่ทั้งพี่บ้านฉันอยู่พี่น้อง ทะเลหมอกพี่น้อง สุดยอดจะย่างขึ้นเขามานี่ หอบหาบหาบจ้า ไปเข้าไปในป่าจ้าจ้าพี่น้องเขามาหอดป่าพี่น้อง เขามาหอดป่าแล้วสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนนะจ้าเด้อ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์แม่หมายอุดรน้ำเนี่ยจ้าพี่น้องนี่ เขามานี่ก็มาพอเลยจ้าสาสามดอกพี่น้องแต่ว่าอีกดอกหนึงจักสิได้บ่ได้พี่น้องฉันบ่ได้มาป่าสองมือจ้าพี่น้องป่านี่ แต่ฉันไปย่างหม่องอื่นนะ จ้า ดอกใหญ่พี่น้อง เกิดอยู่เหงาไม้จ้าแตกๆพี่น้องเพี่ งามๆเลยจ้าเดี๋ยวปิดหูไว้ก่อนพี่น้อง เกิดอยู่เหงาไม้จ้านี่อีดอกหนึงพี่น้อง อุ้ยอันนี้ โดนแทะพี่น้องนี่เห็นบ่ โดนแทะจ้า เป็นตันเหียนๆพี่น้อง ฉันเลาะเบิ่งแล้วฉันว่าสิไปหม่องอื่นว่าซั่นก็เอ้ย ย่างวนมาอีกมาเห็นเลยจ้าพะโวอยู่นี่เด้ จ้าพี่น้องมาดอกนี่เนาะ สามดอกจ้าแต่ว่าดอกบ่สมบูรณ์แบบพี่น้อง จ้า อ่ะฉันหัวก็ทันได้โผล่ขึ้นดินมาเนาะ นี่จ้าฉันกระเป๋าวางไว้นี่ ทับไปนี่สิออกไปหม่องอื่นแล้วสิเด้เดี๋ยวนี้โอ้นี่เด้พี่น้องสี่ดอกจ้านี่เห็นบ่ โอ้ย ดอกนี่งามอยู่จ้าพี่น้องแต่ว่าโดนหัวแทะหัวเพีย จ้าพี่น้องแดดแล้วแดดออกมาแล้วจ้าว่าหันหมอกเนาะ หมอกลงเต็มพี่น้องนี่อันนี้จักสิได้บ่ได้ ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าอัน ได้แบบนี้สิล่ะจ้านี่เห็นบ่ สี่ดอกเลยจ้าหมองเดียวนี่ เอาจ้าเดี๋ยวมาตัดขากันเนาะ พี่น้องมาตัดขากันจ้า มันไปเฮ็ดพาสปอร์ตที่สั่งเปิดมาพี่น้อง เฮ็ดมาสมบูรณ์แบบจ้าเขาเจ้าบ่อัน บ่ซ่าดอกจ้าพี่น้องไปแบบเร็วๆจ้า เฮ็ดอันพาสปอร์ตน่ะเนาะ พี่น้องสิว่ามันย้อนแสงเมื่อกี้นี่ฉันก็เลยมาทางนี้พี่น้อง เฮ็ดพาสปอร์ตนะจ้าพี่น้อง ว่าอัน อิหยังก็ มันอันนั้นเนาะ เพิ่นเฮ็ดเร็วจ้าพี่น้องแป๊บเดียวเซ็นชื่อต้องไปกรอกเอกสารก่อนนะพี่น้องเด้อ กรอก ยื่นคำร้องก่อนพี่น้อง จ้าพี่น้องโอ้ย ถึงจะโดนแทะก็งามอยู่พี่น้องพี่จ้า น้อยๆต่ำๆจ้าพี่น้อง ฉันสิวนอีกจักรอบนึงก่อนจ้าย่างไปหันจักรอบนึงก่อน นี่ก็โอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ จ้าอันใดบ่งามมันก็แต่งออกเอาออกพี่น้อง จ้า ออกมาสี่ดอกเลยเนาะ ว่าจะไปหมองอื่นแล้วพะนะ ย่างวนจักหน่อยเพิ่นได้เลยจ้าพี่น้อง มาผู้เดียวคือเก่าพี่น้องมากับกีฬาจ้า ว่าจะไปสวนปลาหนูมานำอยู่ ย่านเพิ่นบ่อยู่บ้านเดี๋ยวถ้าเก็บได้นี่ก็จะเอาไปปลาหนูจ้าเฮ็ดซุมนี่ แต่เพิ่นสิเอาบ่เอาเนาะ เฮ็ดเพิงหวานฉันคิดว่าเพิ่นเอาอยู่ดอกพี่น้อง จ้า พี่น้องไปต่อจ้าย่างวนอยู่นี่ก่อนเนาะป่าพี่น้องย่างวนอยู่นี่จักหน่อยก่อนจ้าพี่น้อง
จ้าสภาพ
ว่าบ่พอเฮ็ดก็ได้เฮ็ดอยู่แหม บ่ได้มาสองมื้อ ไปต่อต่อจ้าฉันว่าสิย่างกลับว่าซั่น
พี่น้อง
พี่น้องฉันสิย่างขึ้นไปเทิงพุ่นว่าซั่น ฉันก็ได้นางลงมานี่ก่อนพะนะพี่น้องเบิ่งเพียดอกใหญ่ๆงามๆเลยจ้าพี่น้องโอ้ยตันๆจ้าพี่น้อง แตกๆกลางคืนมันหนาวจ้าเมื่อคืนนี่ติดลบอยู่นะพี่น้อง ทีละโมเมนต์เพียพี่น้อง ดอกใหญ่ยักษ์จ้าได้อยู่จ้าพี่น้องขาก็อวบอยู่เดี๋ยวเบิ่งดีๆก่อนพี่น้องพี่แต่ว่าดอกนี่ฉันคิดว่าคงบ่ได้หรอกพี่น้องนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันบ่เคยเห็นฉันบ่เคยพ้อเห็ดอยู่ตรงนี้นะ ฉันก็เลยย่างลงมาเบิ่งซั่นดอก เดี๋ยวพี่น้อง แต่คิดว่าคงบ่ได้จ้า โดนแทะซะแบบว่า เอาเก็บให้พี่น้องมึงก่อนเนาะ ได้อยู่นะพี่น้องโอ้ยบ่ได้จ้าพี่น้อง ปิดม้วนไว้ก่อนพี่น้อง บ่ได้จ้าพี่น้องเสียดายเนาะเดี๋ยวเขาไปตัดจ้า พี่น้องมาตัดขาจ้าหมอกก็ยังบ่ทันได้เซาลงอยู่พี่น้อง แดดมาเป็นละอายหมอกจ้ะ ดอกใหญ่สุดๆเลยพี่น้องดอกนี่ ดอกใหญ่กว่าหมู่อู้ย เหลืองเห็นบ่ เหลืองพี่น้อง เป็นล้าเป็นน้ำค้างไปแล้วจ้าแต่ก็โอเคอยู่เนาะ จ้าพี่น้องโอ้สุดยอดเลยจ้า ดอกใหญ่ยักษ์พี่น้องเอ้ย จ้าแมงอย่างวะนี่ อ๋อพี่น้องได้ดอกนี้จ้าดอกนี้ถ้าขาบ่ได้ฉันก็บ่เอาพี่น้อง แต่ว่าขาเห็ดเผิงหวานแซ่บเด้อพี่น้อง ฉันทอดจ้าฉันมีคลิปอยู่ แต่ว่าบ่ทันอันลงให้พี่น้องเบิ่ง จ้าพี่น้อง เนี่ยขามันได้อยู่พี่น้องเอาไปจ้า ขามัน แฮงสิไปหม้องอื่นแฮงมาพ้อแหมพี่น้องนี่แมงนั่นจ้าพี่น้อง ขามันได้ดีอยู่จ้าพี่น้องเนี่ย ขายอยู่ในเอดิกาพี่น้องก็บอกว่า มีแต่เละๆจังซี้พี่น้อง สามสี่ยูโรพี่น้องแพงมากเลยนะจ๊ะ เขามาเก็บเอาฟรีๆจังซี้อยู่ในป่า สมัยตะกี้สิเก็บบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะซื้อกินอย่างเดียวจ้ะ เอาไปต่อพี่น้องเห็ดเผิงเลือดจากสองจากสองดอกใหญ่ๆมันนะจ้ะพี่น้องฉันคือได้หลายแล้วเห็ดเผิงเลือดตากไปหลายแล้วแม่พี่น้องเพีย งามๆเลยจ้ะ สองดอกพี่น้องเห็ดเผิงเลือดจ้ะฉันคิดว่าเห็ดเผิงเลือดกำลังออกเห็ดเผิงหวานสิออกหน่อยลงจ้ะพี่น้อง จ้ามาพี่เนาะพี่น้องเนาะ ไปซ่าเฮ็ดเผิ่งยังนอนนี่เนาะพี่น้อง อุ้ยมาโลนั่นพี่น้อง ปาดมาโลนั่นก็ดอกใหญ่ยักษ์พี่น้องเบิ่งเพีย สุดยอดเลยจ้า มาโลนั่นก็ดอกใหญ่ยักษ์พี่น้องเดี๋ยวขอถ่ายรูปจักหน่อยก่อนจ้า ย่างลงมานะพี่น้องเบิ่งตีนเขาพุ่นน่ะ ตีนเขาขึ้นไปหันพี่น้องเดี๋ยวฉันย่างลงมาเนี่ยฉันว่าสิบ่ย่างลงมาเพราะนั่นว่าซั่น ย่างลงมาก็บ่พอเพิ่งหวานเลยจ้าเห็นบ่ แล้วก็เฮ็ดหลายดอกต่อเลยจ้าพี่น้องใหญ่ยักษ์มาโลนึงพี่น้อง ก็บ่เอาคือกันพี่น้องมันหลายแล้วฉันกินบ่ทันพี่น้อง ฉันกินบ่ทันจ้า เอ๊ะเห็ดผึ้งหวานสงสัยหมดหรือเปล่านี่เนาะบ่เห็นนะพี่น้อง สงสัยหมดแล้วมั้งหรือออกหน่อยแล้ว ลงแล้วเขาบ่จักจ้าพี่น้อง มันก็สิย่างวนลงย่างลงไปหันอีกจักหน่อยพี่น้อง ว่าตรงนี้มันแม่นเห็ดบ่เด้อจ้าพี่น้อง ปลาเห็ดหมดเลยจ้า สะอ่อนเนาะเห็ดผึ้งเลือดแหม สุดยอดจ้าบ่เห็นเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง ถ้าเก็บมาแล้วมีคนมาเอาก็ยังใครฉันสิคร้านไปเฮ็ดอีกพี่น้องเพีย พี่น้องเบิ่ง ใหญ่ยักษ์จ้าเพีย เสียดายเนาะพี่น้องเนาะเพียมึงแน่ ถ่ายรูปพี่น้องมึงน้ำบ่พี่น้องอยู่ดอกนึงจ้า เห็ดห่างๆพี่น้อง พี่น้องมองไหวไหมติล่ะ มองไม่ค่อยชัดพี่น้องดอกบ่ค่อยสวยคือตะกี้แล้ว นี่พี่น้อง นอนทากกินจ้าพี่น้อง เกี่ยวกูด ดอกเมื่อกี้บ่งามพี่น้องฉันก็เลยบ่ตัดขาให้พี่น้องเบิ่ง จ้า มีดอกงามดอกเดียวมื้อนี้พี่น้องโอ้ยเบิ่งเนี่ย เป็นล้าแล้วพี่น้อง เป็นล้าน้ำค้างน้ำหยังมาแล้ว มันจะหนาวแล้วจ้า เย็นๆพี่น้องเห็นบ่เนาะเมื่อกี้นี่ ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ไปไปต่อจ้าพี่น้องได้ซ้ำนี่ละ ดอกเดียวจ้าโดนแทะพี่น้อง โดนแทะ จักสิได้บ่ได้เป็นล้านะพี่น้อง เอาไปไปต่อพี่น้องพี่น้องมึงดอกนี่ ก็สิโดนแทะอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ เพียงดอกนึงพี่น้องปิดหูไว้จ้า งามอยู่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งดอกนี่จ้า พี่น้องมึงดอกนี่กีฬามายืนง้อยอยู่นี่จ้า กีฬามายืนง้อยอยู่ฉันย่างเข้าไปหมองไม่ เดี๋ยวมาเห็นพอดีจ้า โอ้ยงามอยู่พี่น้อง ตันๆอยู่จ้า พี่น้องเบิ่ง จ้าพี่น้อง โอเคจ้าพี่น้องไปไปต่อ คงจะเก็บให้พี่น้องเบิ่งจ้ามันค่ำแล้วไหม ตัดขาคงจะยากเนาะตัดให้เบิ่งก็ได้จ้าพี่น้อง จ้า พี่น้องตัดขา มันคงมันคงหมอกลงนะพี่น้อง อย่าบอกว่ากล่องขโมยลงนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเพี่โอ้ยนั่นเห็นบ่อีตัวนั้น นึกหลายโอ้อันนี้ก็เห็ดผึ่งพี่น้องเห็ดผึ่งแบบว่า ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขออภัยจ้าได้อยู่พี่น้องขาตันๆนี่จ้า ขาตันๆอยู่พี่น้อง จ้าพี่น้องจ้า ไปไปต่อพี่น้องจ้าพี่น้องต่อจ้า น้ำหมอกลงเปียกๆพี่น้อง งามสุดยอดเลยจ้าดอกนี้ก็ได้พี่น้อง ไปคุ้ยจ้า ตัดขาจ้าพี่น้อง ตัดขาจ้า งามๆจ้าพี่น้อง พอเหลืองพร้อมจ้า บางหมองอาจจะเป็นล้าพี่น้องเป็นหยังเพราะว่าน้ำหมอกลงพี่น้อง ตอน แดดออกจ้า จ้านี่ประมาณนี้พี่น้องงามๆเลยจ้า สุดยอดป่ะพี่น้อง ไปไปต่อกันจ้า พี่น้องต่อ ดอกนี้ฉันคิดว่าได้อยู่จ้าโอ้ยแต่มันกระโดนแทะพี่น้อง เห็ดเผิงน้ำหมอกกินแล้วเขามีอย่างนั้นพออีกเราดอกนึงพี่น้อง พออีกเราดอกนึงเดี๋ยววางไว้ก่อนพี่น้อง มันหัวกระโพดินออกมาจ้าดอกนี้ จ้าพี่น้องเดี๋ยวเด้อกล่องสั้นขออภัยพี่น้อง นี่จ้าเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่จ้า กล้องเห็นน้ำดอกเนาะไม่เป็นไรจ้า ปิดทิ้งไว้ มันหัวกระโพขี้ดินมาอ๋อเห็ดเพิงนั่นเห็ดเพิงเลือด เห็ดเพิงเลือดจ้าฉันว่าเห็ดเพิงอันนั้น เห็ดเพิงหวาน จ้า เสียงคนย่างมาพี่น้อง เสียงคนย่างมา ปะหนูกลับแล้วบ่ ตัดขาจ้ะพี่น้องดอกง่ายๆขนาดจ้ะ อ่อนๆอยู่ปะหนู
ไม่เองเดินยังไงเองถึงได้เยอะวะ
นี่แหละก็ย่างมานี่แหละ อันนี้เอาปะนี่
ฮะ
อันนี้เอาไหม พึ่งเลือด
วินเอาไหมเห็ดเลือดไม่เอาเนาะ
จ้าโอเคทั้งนั้นคุยเอา
มันไม่มีพวกไง
นี่ไงดอกไม่ใช่บ่นั่นบ่แมนยี่ได้ไหน
อืม
มาสอบปะหนูเดี๋ยวเด้อจ้า
มึงจะดีใจไปถึงไหนฮะ
คลิปนี้มาพอปะหนูอยู่กลางป่าแล้ว <laughs> จ้าของปะหนูเพิ่นได้จ้ามาพอเพิ่นอยู่กลางป่าเพิ่นมากับ หมู่เขาเจ้าจ้า
อืม เดินเอารูปเฉยๆหรอก
พี่น้องดอกนี้ใหญ่ๆงามๆเลยจ้า มาเบิ่งกันจ้า ใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องคุณเอาปาดพี่น้อง สุดยอดจ้าสุดยอดเลย สุดยอดจ้าพี่เราคุณฮะ คุณอู้ยหอมพี่น้องปาดดอกนี่แหม่พี่น้อง สุดยอดของมือนี่เลยจ้าพี่น้อง งามๆเลยจ้า ว้าวพี่น้องเบิ่ง งามกว่าหมู่จ้าดอกนี่มื้อนี้ แต่กระโดนแทะคือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดมันเริ่มอยากห่างแล้วจ้าพี่น้อง แต่ก็ยังมีพอเก็บอยู่จ้าพี่น้องเพียเบิ่ง สุดยอดเลยจ้าเอามาตัดขากันพี่น้อง แล้วก็สิย่างวนๆอยู่น้ำมูนี่แหละจ้า พี่น้องตัดขาจ้า เสละมีดไปทิ่มซะอีกแล้ว ว้าพี่น้องงามสุดๆเลยดอกนี่แหม งามกว่าหมู่โอ้ยกะสิว่าเหลืองเถาะ งึดหลายเนาะเพียพี่น้อง เหลืองไหมเพีย แต่ว่าตันมากเลยนะพี่น้อง นะฟังพี่น้องเบิ่งเพีย โอ้กวนเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่กวนออกพี่น้องบ่เอาไปจ้า ที่ไม่ปานเป็นเชื้อเป็นลา งามสุดๆกว่าหมู่จ้าพี่น้องว้ายพี่น้องเพีย โอ้ยอุ้ยอุ้ยสุดยอดเลยจ้า หาดอกพี่น้องบ่เห็นแต่ดอกนี่ บ่เห็นจ้านี่เห็นบ่ เบิ่งดีๆก่อนพี่น้องเหยียบมันเหยียบนะนี่ รถฟูสโลลิ่งไปเยอรมันพี่น้อง เฮ็ดเพิงน้อยละจ้า น้องมาโลนั่นใหญ่ยักษ์จ้า ออกตุลีบ่ใส่ก็เจ้าบ่เอาไหมพี่น้อง เพีย หรือก็เจ้าบ่เห็นบ่ ไปไปต่อพี่น้องมองนี่หัวก็ออก เมื่อฉันมาฉันบ่พอจ้าเพีย งามจ้าเห็ดผึ้งหวานนี่ดอกนึงพี่น้อง นี่ดอกนึงจ้า อุ้ยคุณดอกนึงพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ มันตัดขากันเมื่อนั้นฉันมาบัดนี้ ฉันบ่พอจ้าพี่น้อง เอามาโล้นั่นดอกกันพี่น้อง จ้า พี่น้องมองนี่คนมาหาเราจะเห็นว่านี่ มันดอกไง พี่น้องตัดขาจ้า ฉันว่าอันบดสิไว้พี่น้องมันยังหัวก็ออกกับมีจ้า ทยอยออก ของมันลึกพี่น้องมันนี่ จ้า นี่ดอกนึงแปะๆพี่น้อง ดอกนึงแปะๆจ้า จ้างามๆอยู่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งหมองนี่ฉันคิดว่ามันบ่ออกว่าซั่น <laughs> ออกอยู่แต่ว่ากระโดนแทะพี่น้องเพีย โดนแทะจ้า นี่จ้า เอ๊ะก็มีดอกเดียวเนาะปกติสิออกสองดอกนะดอนนี้ ปีกายพี่มาเอาเจอดอนนี้ บ่เห็นจ้าหรือก็จะออกไปเร็วก็บ่จักเนาะ พี่น้องโรสฟูดโรลลิ่งจ้าเดี๋ยวเด้อ ดอกใหญ่ๆพี่น้องเพีย โอ้ยเปียกพี่น้องเปียก จ้าอีกสองสามดอกพี่น้อง เสละดอกมือพอตาลายพี่น้องลูก จ้าสามสี่ดอกพี่น้องเพียดอกน้อยๆกำลังปู สี่ดอกจ้า รถฟูดโรลลิ่งแซ่บพี่น้อง เกี่ยงยำกุดๆดี พี่น้องนี่ดอกนึงแต่สิได้บ่ได้นะเพราะว่า ได้อยู่พี่น้อง นี่ดอกนึงจ้า ตายมาแล้วเมื่อกี้ที่ฉันเตะว่าตายเมื่อกี้พี่น้อง เห็ดป่าต้นโอ๊กพี่น้องต้นโอ๊กเนี่ยเตะอีหลีเมื่อกี้นี่ เห็ดต้นโอ๊กพี่น้อง เห็ดต้นโอ๊กที่เป็นลักษณะนี้ล่ะจ้า เลาะเบิ่งกันมันมานี่ จ้ะ นี่ล่ะพี่น้อง โอ้มากเกิดพี่น้องแล้วมั้งนี่ ไปไปตัดขาจ้าพี่น้องตัดขา จักสิได้บ่ได้เนาะอู้ได้อยู่พี่น้องงามๆจ้า งามๆจ้า พี่น้อง อันนี้คงจะไม่ได้พี่น้องมันเป็นล้าจ้าพี่น้อง ล้าจ้าแต่ว่าดอกมันงามอยู่นะพี่น้อง ดอกมันงามอยู่ เล็มจ้าพี่น้อง จ้าประมาณนี้พี่น้องไปไปต่อจ้าจ้าพี่น้องดอกนึงจ้า เพิ่นเอาบ่เนาะเมื่อกี้ดอกจังซี่เพิ่นก็เอาอยู่จ้าพี่น้องแต่ว่าขามันแซ่บพี่น้องขามันทอดอร่อย พี่น้องเฮ็ดเพิงยักษ์จ้าเพีย พี่น้องเบิ่งเมื่อกี้มีห้อยคนมาตัดจ้าพี่น้องแต่เขาเจ้าบ่เอาจ้าเพีย เขาเจ้าห่อไปกับตาบักใหญ่นึง เบิ่งขามันพี่น้อง เบิ่งขามันโอ้ยงามๆจ้าพี่น้อง เพีย พี่น้องเบิ่ง อุ้ยอุ้ยเน่าจ้าเฮาก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็มันเป็นแพร่เสื้อต่อไปพี่น้องโอเคจ้าไปไปต่อไปเอาดอกนั่นพี่น้อง พี่น้องเฮ็ดดอกนี่เลี้ยวมาแตะไกลก็เฒ่าพี่น้องเลย แต่ว่าขาได้อยู่พี่น้อง ขาได้อยู่จ้าแต่ว่าโดนแทะ พี่น้องเบิ่งอันนี้ เห็ดผึ้งขาแดงเอ้ยเห็ดผึ้งเลือดจ้า ฉันคิดว่าเห็ดคงจะห่างแล้วล่ะพี่น้องเบิ่งทรงนี่ จ้า เลาะอยู่นี่จักหน่อยจ้าพี่น้อง ไปตัดขาเห็ดกันพี่น้องอ๋อพี่น้องตัดขา เห็ดบ่นี้บ่งามพี่น้อง บ่ได้มาสองมื้อเนาะโอ้ยบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย จ้า ได้แต่ดอกมันพี่น้อง จ้า ไปต่อจ้า